สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนมาทำขนมถ้วยฟูฟักทองกินเองง่ายๆ สูตรที่ให้ในวันนี้ทำออกมาแป้งมีความนุ่มฟู อร่อยลงตัว ไม่เฝื่อนติดคอค่ะ ไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเตรียมในส่วนของฟักทองแล้วก็น้ำเปล่าค่ะ ในส่วนของฟักทองแนะนำให้ปอกเปลือกแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เวลานำไปต้มจะได้สุกแล้วก็เปื่อยง่าย เสร็จแล้วตั้งหม้อจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะนำฟักทองมาต้มก่อนนะคะ หรือใครจะนำไปนึ่งก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะเปิดไฟในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ ต้มฟักทอง 30 นาทีค่ะ ในช่วงที่ต้มฟักทองเราก็จะมาเตรียมในส่วนของตัวแป้งกันค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มฟักทองครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเช็คฟักทองได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ถ้าฟักทองยังไม่สุกดีก็แนะนำให้ต้มต่อนะคะ ในส่วนของเราฟักทองก็สุกและเปื่อยดีแล้วค่ะ พอฟักทองสุกเปื่อยดีเราก็จะปิดแก๊สค่ะ พอปิดแก๊สเสร็จเราก็จะตักเอาเฉพาะเนื้อฟักทองค่ะ พอเราตักฟักทองออกมาหมดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำส้อมมาบดให้ละเอียดเลยค่ะ ส่วนในขั้นตอนการบดฟักทองแนะนำให้บดตอนที่ฟักทองยังร้อนๆแบบนี้นะคะ เพราะจะทำให้เราบดละเอียดได้ง่ายค่ะ พอบดฟักทองละเอียดดีประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลทรายขาวลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้เรานะคะบดฟักทองที่ยังร้อนๆแบบนี้ผสมกับน้ำตาล จะช่วยทำให้น้ำตาลละลายง่ายค่ะ ตอนนี้เราก็ได้บดจนฟักทองละเอียดดี แล้วก็ในส่วนของน้ำตาลทรายก็ละลายดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็ได้พักจนฟักทองคลายร้อนดีแล้วค่ะ จากนั้นก็ใส่หัวกะทิลงไป ผงยีสต์หวาน การที่เราใส่ยีสต์ลงไปแบบนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวขนมของเรามีความฟูตัวมากค่ะ ผงฟู เสร็จแล้วเราก็จะคนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ พอคนจนส่วนผสมเข้ากันดี เราก็จะใส่แป้งเค้กตามลงไปค่ะ ในส่วนของแป้งเค้กแนะนำให้ร่อนด้วยนะคะ ในส่วนของเราก็ได้ร่อนเตรียมไว้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ ส่วนในขั้นที่เราคนผสมแป้งนะคะ ถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่ข้นเหนืดเกินไป ก็สามารถเติมน้ำกะทิลงไปได้ค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำเปล่าแทนก็ได้นะคะ หรือถ้าตัวแป้งมีลักษณะที่เหลวเกินไปก็สามารถเติมแป้งลงไปผสมได้ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้คนผสมแป้งมาจนเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะแป้งก็จะมีความข้นเหลวประมาณนี้เลยค่ะ พอเราคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะเติมเกลือลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีอีกรอบ ตอนนี้เราก็ได้คนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ลักษณะตัวแป้งก็จะมีความข้นเหลวแบบนี้เลยค่ะ พอคนจนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดี จากนั้นในขั้นตอนนี้เราก็จะเก็บแป้งนะคะ ใช้ไม้พายค่ะ ปาดขอบอ่างผสมแบบนี้ เพื่อรวบแป้งลงมาให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำถุงพลาสติกนะคะ มาคลุมแป้งไว้แบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้แป้งโดนอากาศ เสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้ในอุณหภูมิห้อง 1 ชั่วโมงกับอีก 40 นาทีค่ะ เพื่อให้แป้งขึ้นฟูเป็น 2 เท่า ตอนนี้เราก็ได้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งออกมาคนผสมให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วในขั้นตอนนี้เราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ในการคนผสมแป้ง คนแบบนี้เพื่อเป็นการไล่อากาศออกจากตัวแป้งค่ะ พอคนผสมแป้งเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะนำแป้งไปหยอดใส่พิมพ์ที่เรานึ่งเตรียมไว้ค่ะ ในส่วนของตัวพิมพ์แนะนำให้นึ่งไว้ให้ร้อน 4 นาทีนะคะ ทำแบบนี้จะช่วยทำให้ตัวขนมไม่ติดพิมพ์ค่ะ ส่วนในขั้นตอนนี้เราก็ได้นึ่งพิมพ์ให้ร้อน 4 นาทีแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้เราใช้เป็นไฟกลาง จากนั้นเราก็จะปรับมาใช้เป็นไฟอ่อนสุดก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้ความร้อนโดนมือของเรานะคะ ส่วนในขั้นตอนการหยอดแป้งนะคะ เราจะหยอดลงไปให้เต็มในส่วนของตัวพิมพ์เลยค่ะ ส่วนของถ้วยตะไลนะคะ เราก็ได้กดสั่งซื้อมาใน Shopee นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์พิกัดไว้ด้านล่างของคลิปค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หยอดแป้งเสร็จหมดแล้ว ก็จะได้ทั้งหมดประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดฝาซึ้ง แล้วก็นึ่งด้วยไฟกลาง 30 นาที หรือใครที่ต้องการให้หน้าขนมแตกฟูสวยก็แนะนำให้ใช้เป็นไฟแรงนะคะ แต่ในขั้นตอนนี้แก๊สของเราจะหมดค่ะ ก็เลยได้ใช้เป็นไฟกลางนะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งขนมมาครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะตัวขนมก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นฟูแตกสวยประมาณนี้นะคะ ถ้าใครที่ใช้ไฟแรง ตัวหน้าขนมจะแตกฟูสวยกว่านี้ค่ะ แต่ในส่วนของเราแก๊สก็กำลังจะหมดนะคะ ก็เลยใช้ไฟแรงไม่ได้ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่มั่นใจว่าขนมสุกดีหรือยัง ก็ให้เราใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางค่ะ ถ้าไม่มีเมือกติดขึ้นมาก็แสดงว่าขนมสุกดีแล้วนะคะ พอขนมสุกดีแล้ว จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สแล้วก็พักไว้ให้คลายร้อนก่อนค่ะ ขนมถ้วยฟูฟักทองก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้เราจะแกะออกจากพิมพ์ให้ดูนะคะ ก็แกะออกง่ายมากเลยค่ะ ส่วนตัวแป้งก็จะมีความนุ่มฟูเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านในก็จะฟูแบบนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของรสชาติก็จะออกมาหวานกำลังดี สำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ